อันนี้ก็จะเป็นถ้ำที่วิญญาณแห่งไฟอยู่นะครับ เราก็จะมาถวายพวกเครื่องสักการะที่นี่เองนั่นเองนะครับ อ่ะกลับสวัสดีผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Harvest Moon Innocent Life นะครับ เริ่มต้นมานะครับเราก็จะมาดู Cooking ก่อนเลยนะครับ part สอง จะเป็นต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งไปตรวจร่างกายมาใช่ปะล่ะ เอออันนี้มันเป็นวันที่แปดแล้ว เราก็สามารถดู อี พี ที่สองได้ เป็น part สองนะครับ เขาก็จะสอนพวกอ่าอะไรนะเอ่ออาหารเมนูที่สองอ่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกสลัดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ได้อะไรมั่ง casting เหรอ อ่า พวกสลัดอะครับ พวก อ่าฮะ ประมาณเนี้ย ก็ทำได้แล้วนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูแต้มเห็นปะ จะเห็นว่าแต้มของผมเป็นเลเวลสองแล้วนะฮะ ก็ได้จากที่แบบว่าเรามาลดน้ำเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือลดน้ำบ่อยๆมันก็จะขึ้นเองครับ ก็พยายามเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนเล่นใหม่เนาะ ถ้าเกิดให้ได้แบบสองดาวทุกอันเลยยิ่งดีเลยครับ แต่ถ้าเกิดไปสามดาวได้อะแจ่มเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้รับเครื่องมือมาอยู่แล้วนะ มันเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ มันจะช่วยในการทำฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ ก็สะดวกดีนะฮะ โอเค ประมาณนี้แหละ อ่ะ อันนี้ก็มาวันที่อะไรแปด วันที่เก้าแล้วนะครับ ก็หน่อไม้ฝรั่งก็โตทีนี้เราก็เก็บขายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวันที่เก้าเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็นวันที่สิบนะครับผม ก็ขึ้นมาก็รดน้ำเหมือนเดิมนะฮะ โอเค รดเลย ซาเหมือนเดิม ข้างบนก็ทำงานฟาร์มปกติเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่เมืองกันนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะตรวจร่างกายวันที่สิบสี่เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องปลูกสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ เพราะว่าในวันที่สิบสี่เนี่ย คุณลุงกายักษ์อ่ะ เขาจะมาขอให้เราอ่ะ อ่า อ่า ปลูกพวกพืชนะครับ เพื่อเป็นเครื่องสักการะให้พวกวิญญาณแห่งไฟนะครับ อืม ทีนี้สตรอเบอรี่อ่ะ มันไม่ได้ อ่า มันไม่ได้โตไวขนาดนั้น เราจำเลยจำเป็นที่จะต้องปลูกก่อนนะฮะ โอเค อ่ะนี่เราก็กำลังจะไปเมืองกันนะครับผมแต่ว่าระหว่างทางเราจะเจอประตูที่มันล็อกอยู่นะฮะ ซึ่งนี้มันก็เป็นถ้ำนะครับมันข้างในมันจะมีพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะ จีเวลหรอ ที่เป็นพวกเพชรอะเออเดี๋ยวผม ถ้าถ้ารู้ชื่อเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ มันเป็นจี้แหละเป็นแท่งเอาไว้เอาไว้สำหรับอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอามาใส่ในแท่นได้นะครับเพื่อที่จะปลดล็อก ปลดล็อกเอ่อแปลงเพาะปลูกนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อกี้ลืมบอกเพราะว่าวันที่สิบอ่ะผมเผลอกลับมานอน <laughs> ก็เลยมาวันที่สิบเอ็ดก็ยังทันอยู่นะครับก็คือยังไงก็ได้ก่อนวันที่สิบสี่ นะครับ โอเค อันนี้แล้วก็มาตรวจร่างกายไม่ได้ตรวจร่างกายหรอกมาพักฟื้นนี่แหละครับ หลังจากที่ทำงานแล้วก็มา ชาร์จแบตตรงนี้ได้นะครับพลังงาน พี พี มันก็จะเต็มเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แบบตุ้ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราไปที่ร้านค้ากันดีกว่า เออแต่มันยังไม่ถึงเวลาเราไปที่ อ่าถ้ำกันดีกว่านะครับมันจะมีถ้ำที่สำหรับ อ่าถวายเครื่องสักการะนะครับเป็นงานเทศกาลนะความจริง งานอันนี้มันเป็นงานเทศกาลนะครับสำหรับภาคนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูในถ้ำกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นถ้ำที่วิญญาณแห่งไฟอยู่นะครับเราก็จะมาถวาย พวกเครื่องสักการะที่นี่เองนั่นเองนะครับ ส่วนตรงที่เขายืนอยู่อ่ะความจริงมันเป็นมันเป็นแปลงนะมันสามารถปลูกได้ทีนี้มันก็จะมี ร่วมอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวเราต้องมาปลูกพืชในนี้นะ อ่ะพอถึงเวลา ประมาณสายๆถึงเที่ยงๆนะครับเราก็จะสามารถ เข้าร้านได้ครับร้านถึงจะเปิดประมาณสิบโมงนะครับร้านถึงจะเปิดนะ สิบโมงเช้าๆอ่ะเออ ทีนี้เราก็จะมาดูเลือกซื้อกะหล่ำปีนะครับแตงกวาแล้วก็สตรอเบอรี่นะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ลองไล่ดูนะครับมันไม่ได้เขียนชื่อบอกนะ อ่ะอันนี้สตรอเบอรี่นะครับเราต้องซื้อไปหน่อย ผมจะซื้อไปเก้าเมล็ดนะครับ หรือจะซื้อมากกว่านี้ก็ได้นะความจริงสตรอเบอรี่อ่ะเป็นอ่าเป็นพืชผลที่แบบว่าให้กำไรดีมากๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้เก็บเกี่ยวครั้งเดียวคือปลูกครั้งหนึ่งมันเก็บเกี่ยวได้ยาวเลยนะครับได้เรื่อยๆเหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลย อ่ะแล้วก็ cucumber นะครับ เอาไปด้วย อ่ะแล้วก็เมล็ดอันนี้นะครับ เอาไปด้วย สักเก้าเมล็ดนะครับ โอเค เอาไปประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว มีค้อน อ่า อันนี้ก็เป็นของที่อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปจ่ายดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเงินพอหรือเปล่า ถ้าเงินเหลือก็ว่าจะซื้อค้อนกับขวานนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทุบหินนะครับ หินแล้วก็ฟืน เอาไปตัดฟืนนะครับ เพราะว่าพวกหินเนี่ย ถ้าเกิดเราทุบมันมีโอกาสที่จะได้เป็นอิฐก้อนนะครับ เราสามารถเอาไปขายได้นะ แล้วก็พวกท่อนไม้เนี่ย ถ้าเกิดเราฟันปุ๊บมันก็โอกาสเป็นไม้มัดๆอ่ะ มันก็ขายได้เหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนอันนี้มันเป็นไว้สำหรับเก็บพืชผลนะครับ ของป่า อ่า อันนี้ไม่พอตังค์ ไม่พอ น้อยเกินไป เอานี่ดีกว่า เป็นค้อนนะฮะ ไว้ทุบหิน แล้วก็นี่ขวาน เอาไว้ควันฟันไม้นะครับ เอาฟันไม้ ส่วนเคียวนั้นเราได้มาแล้วนะครับ โอเค เอาไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ส่วนข้างๆนี้มันเป็นพวก อ่า มีเต็นท์ มีปืนฉีดน้ำอ่ะ มันก็ใช้แทนพวกบัวรดน้ำอะไรนี่แหละนะฮะ อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เอาแค่นี้ละกันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ฟาร์มนะครับ อ่ะ อันนี้ลืมบอกไปนะครับ หลังจากที่เราซื้อเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม เขาจะส่งมาอยู่ใน อยู่ใน อ่า ที่เก็บของของเรานะครับ ชั้นสองเนาะ แล้วก็มารับเมล็ดได้ที่นี่เลย แต่ว่าเราต้องมีถุงใส่เมล็ดพอนะ อืม ผมก็จะเอาไปหมดเลย มา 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 เอามา เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปปลูกกันดีกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็หว่านเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็รดน้ำนะครับ ปกติเลย ปลูกจนกว่ามันจะโตนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันก็จะโตในช่วงที่เขาขอให้เราปลูกแล้วก็ส่งเครื่องสักการะพอดีนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ก็คือพวกถ้าเกิดเราอยากได้สตรอเบอรี่ในการเป็นเครื่องสักการะนะ ควรที่จะปลูกก่อนวันที่สิบสี่นะครับ โอเค ตามนี้แหละอ่ะ ทีนี้หลังจากที่เราทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาค้อนที่เราซื้อมาเนี่ยมาทุบหินได้เลยนะครับ ซึ่งเห็นปะมันก็จะได้เป็นพวกอิฐบล็อกนะครับ ซึ่งพวกนี้เราสามารถเอาไปขายได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเอาไปขายมันจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้นะครับ ก็คือทุบไว้ก่อน เนี่ยทุบไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา หยิบทีละก้อนนะครับ ไปส่งที่ที่ขนส่งขนส่ง อ่า ที่นำไปขายอ่ะ แต่มันคนละพอร์ตกับที่เราส่งพืชนะ มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งขวานะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ ทีนี้ก็ทำการหยิบไปทีละก้อนนะฮะ แล้วก็มาใส่ตรงพอร์ตด้านขวาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่ามันเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ โอเค ก็ทำรอบฟาร์มครับ ถ้ามันมีก้อนหินก็ทุบไว้ แล้วก็เอาไปขายได้ตังค์นะครับ ก็เป็นการแบบว่าฟาร์มดูไม่รกด้วยแหละ อืม ส่วนหินก้อนใหญ่ก็ทุบได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นต้องใช้ค้อนอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันนั้นก็ต้องลองเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ได้รับมาจากเนื้อเรื่องอีกทีนะ อันนี้ก็ใช้ค้อนที่เขาขายไปก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มาถึงวันที่สิบสี่แล้วนะครับ ก็คือเป็นวันอาทิตย์ที่สิบสี่เนาะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นมาทำฟาร์มตามปกตินะครับ พวกพืชผลที่เราเคยหว่านไปมันก็เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำฟาร์มเสร็จขายพวกโน่นนี่นั่นเสร็จนะครับ เราก็ไปหาด็อกเตอร์นะครับ เพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพนะครับ ปกติ อ่ะ แล้วก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ปู่กายักษ์จะมาขอ ขอให้เราส่งเครื่องสักการะนะครับ อืม ประมาณนี้ แต่ว่าเรายังไงเราก็ส่งทันอยู่แล้ว เพราะว่าเราปลูกก่อนใช่ไหม อืม เนี่ยก็ทันนะครับ ก็อย่างที่บอก สตรอเบอรี่เห็นปะ ผมปลูกตั้งแต่วันที่ไอ้นั่นอะลงพร้อมกันเลย ยังไม่ขึ้น แต่ต้นอื่นขึ้นแล้วนะครับ สตรอเบอรี่เป็นพืชที่มัน มัน มันขึ้นช้านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นปลูกก่อนเนาะ ถ้าเกิดอยากให้มีสตรอเบอรี่อยู่ในเครื่องสักการะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปอ่ะ หลังจากที่เราทำฟาร์มเสร็จนะครับ แล้วก็ผมก็ตัดมาที่เดินมาที่ อ่า คฤหาสน์เลยนะครับ เพื่อที่จะมาตรวจร่างกายนะ อ่ะ หลังจากที่เราตรวจร่างกายเสร็จนะครับ ปู่กายักษ์ก็จะมาตามสคริปต์นะครับ <laughs> ก็คือจะมาขอให้เราเนี่ยแหละ อ่า ช่วยส่งเครื่องสักการะเนี่ยมาขายทีนะครับ นี่เขาจะปลูกมาแล้ว เขาจะปลูกเองอ่ะ สามอย่าง เอ้ย เออ ใช่ คือเขาอ่ะ เขาต้องการที่จะให้พืชผลอ่ะ หกชนิดเนี่ย เป็นเครื่องสักการะ แต่ว่าเขาจะปลูกพวกมันฝรั่งนะครับ หัวผักกาด แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง อันนี้ไม่ชัวร์ลืมนะครับ ส่วนที่จะให้เราปลูกก็คือมีแค่แตงกวานะครับ แตงกวา แตงกวากะหล่ำปี แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง สตรอเบอรี่นะครับ มันหกเขียนตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เออ ช่างมันเถอะ ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเราปลูกอยู่แล้ว เราก็ปลูกอีกสามอย่างนั่นเอง โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ แล้วก็เราจะรู้ว่าป้ามาเลเน่นะครับ เขาได้เย็บถุง ถุงใส่เมล็ดนะครับ ส่งไปให้เราแล้วที่ตู้เก็บของนะฮะ แล้วก็มีตะกร้าอยู่บนฟาร์มเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราตรวจเสร็จเนาะ อืม นี่เขาก็ไปนะครับ โอเค หลักๆประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มของเราเดี๋ยวเลยดีกว่า อ่ะ ทีนี้ผมก็กลับมาที่ฟาร์มแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะขึ้นมาเราก็จะเห็นมีตะกร้าอยู่หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็จะมีถุงเก็บเมล็ดอยู่ที่ที่ตู้เก็บของอะ แต่ว่าผมยังไม่ออกมานะ เพราะว่าเรามีเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เรายังไม่ได้ใช้ด้วยแหละ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับผม เดี๋ยวต่อกัน part หน้าเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะฮะผม แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถถามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ก็สวัสดีครับผม เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย